สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
อัปเดตอาการ X ธิตินันตายังเขียวช้ำข้อมือซ้นแล้วก็ยังบวม
ไอซ์เผยไม่ตัดสินคนวิจารณ์เรื่องศัลยกรรมเพียงแค่เห็นต่าง
จับตาใครคือน้องนางเอกใหม่อดถ่ายปฏิทินช่องเพราะรุ่นพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่กับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงและพวกเราสองคนภาพแพรนิวค่ะ
ติดตามพวกเราได้หลากหลายช่องทางนะคะ True Insight HD True for You แล้วก็ True ID ค่ะ
ใช่แล้ว สวัสดีในวันคริสต์มาสอีฟด้วยนะคะ
โอ้
โอ้โห รู้สึกได้ถึงความแบบกระตือรือร้นของคนที่อยากจะมีเทศกาลเหลือเกินตอนนี้
ค่ะ ใช่ถึงแม้ว่าปีนี้อาจจะยังลุ้นอยู่ว่าจะล็อกดาวน์หรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่
แต่เราก็ยังสามารถอินกับเทศกาลได้ รวมไปถึงชมรายการของเราไปด้วย แล้วก็ได้ feeling เหมือนอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสไปด้วยเลย
ถูกต้องที่สุดนะคะเริ่มข่าวแรกกับเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังเป็น ข่าวที่สืบเนื่องมาจากการชกมวยในรายการดัง 10 Fight 10 นั่นเองนะคะคู่ที่เพิ่งจบไปก็จะเป็นคู่ของคุณ
อืม
X แล้วก็คุณรัศมีแขที่ผลออกมาคือคุณรัศมีแขชนะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวให้คุณ X มาอัปเดตอาการหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ชกกันทีที่ก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขียวช้ำตลอดเลยนะคะจบลงอย่างสวยงามสำหรับสังเวียนมวยดารานะคะกับคู่ชกปิดเวทีทีมดำรัศมีแขกับทีมขาวคุณ X ธิตินันท์ผลการแข่งขันปรากฏว่าคุณรัศมีแขนะคะชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์ทำให้ทีมดำเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะคว้าถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลอีก1 ล้านบาทไปครองได้สำเร็จค่ะ หลังจากนั้นคู่ชกอย่างคุณ X ธิตินันท์ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บจมูกหักแล้วก็ข้อมือซ้นจนแฟนๆนั้นพากันแสดงความห่วงใยเป็นอย่างมากค่ะ
ล่าสุดนะคะทางด้านคุณ X เองก็ได้โพสต์คลิปลง IG เพื่ออัปเดตอาการให้แฟนๆ ได้รับทราบกันค่ะ โดยบอกว่าข้อมือยังซ้นอยู่ จับไม่ถนัด ส่วนตาที่เขียวช้ำเป็นร่องรอยของการโดนหมัดกระแทกประมาณ
ตา บอกว่าที่เขียวช้ำนี่ก็เป็น
2-3 อาทิตย์เนี่ยก็จะยุบลง
ร่องรอย
แล้วก็สามารถรับงานได้
นะครับก็
ส่วนจมูกที่หักจะต่อประสานเองได้
ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็จะยุบ
ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
ก็ น่าจะหาย
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
รับงานได้ครับผม
ส่วน
ส่วนจมูก
เขาบอกว่าและมีส่วนเกี่ยวข้องกับร่องรอยที่เหลืออยู่ด้วย
ที่หักนี้นะครับก็มีคนเป็นห่วงเข้ามาเยอะนะครับก็
เป็นร่องรอยของความภาคภูมิใจในการเป็นนักสู้ของผมเอง
คุณหมอวินิจฉัยว่า จมูกตรงนี้จะติด
ขอบคุณรัศมีแขที่โทรมาถามพร้อมกับส่งกระเช้ามาให้ด้วยความเป็นห่วงอยู่ตลอด
ที่หักเนี่ยตั้งแต่ ต่อจมูกเองครับก็ยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ส่วนเรื่องจะทำหรือไม่ทำเนี่ย
แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงพี่โอเค
เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ว่ามัน ต้องคุณหมอบอกต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงตอนมันยุบแล้วครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้ครับมาอัปเดตอาการให้ฟังนะครับ ก็เนื่องจากพิมพ์ยังไม่ค่อยถนัดครับนี่ข้อมือโซนยังบวมอยู่เลยครับผมแล้วก็ที่ตาคุณหมอบอกว่าที่เขียวช้ำนี่ก็เป็นร่องรอยของโดนหมัดกระแทกนะครับ ก็ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็น่าจุบแล้วก็ น่าจะหาย รับงานได้ครับผมส่วนจมูก ที่หักนี้นะครับ ก็มีคนเป็นห่วงเข้ามาเยอะเลยครับ ก็คุณหมอวินิจฉัยว่า จมูกตรงนี้จะติด ที่หักเนี่ยก็จะต่อได้ด้วยตัวเองครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ส่วนเรื่องจะทำหรือไม่ทำเนี่ย เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ว่ามัน ต้องคุณหมอก็ต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงตอนมันยุบแล้วครับนะครับ ผมแล้วก็ อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณเวิร์คพอยท์นะครับ ขอบคุณพี่แก้วนะครับ ขอบคุณพี่เจนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาชก Ten Fight Ten ให้โอกาสผมได้พัฒนาตัวเองนะครับ ก็เห็นพี่เจเอารูปผมไปลงเรื่องต่อยกรรมการผมก็ขอโทษกรรมการด้วยนะครับ คือพลาดไปจริงๆครับไม่ได้ตั้งใจครับ ขอโทษจริงๆครับ ผมสิ่งที่ผมต้องขอบคุณอีกคนหนึ่งก็คือขอบคุณแมทธิวนะครับ ที่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเนี่ย ได้มาวิ่งได้มาเพราะคุณมาวิ่งกับผม ผมเลย ผมเหยาะแหยะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็พูดไปเยอะแล้วแหละก็ไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ยีนนะครับ ผมที่ ตั้งใจสอนตั้งใจ เอาสิ่งที่ตัวเองรู้ทุกอย่างมาถ่ายทอดให้ผมนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ขอบคุณจอนด้วยนะจอน ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยมาสอนผมด้วย แล้วก็ ขอบคุณครูมวยที่ค่ายคงสิทธาทุกคนเลยนะครับ รวมไปถึง ขอบคุณทีมดำด้วยนะครับ ขอบคุณน้องตวน ขอบคุณน้องแขนะครับ ที่วันนั้นต่อยเสร็จก็เดินเข้ามาดูในห้องเลยบอกเป็นห่วงให้ไปหาหมอเถอะอะไรนะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณน้องเชียร์นะครับ ที่เป็นคนแรกเลยที่วิดีโอคอลมาหาพี่ที่โรงพยาบาลนะครับ ขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงนะครับ ผมพี่โอเคแล้ว แล้วก็
อือหืออ่ะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตอาการป่วย แต่ถ้าถามว่า
อืม
จากคู่ชกทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นมา
ค่ะ
คุณเอ็กซ์นี่หนักมากเลยนะ
ใช่เอาจริงๆนะได้ยินเขาว่าจมูกหักเนี่ยใจไม่ดีเหมือนกัน
ตกใจ ตกใจ
เนาะก็ต้องติดตามต่อไปว่ากระดูกอะไรต่างๆจะประสานได้เรียบร้อยหรือเปล่าจะต้องมีการแก้ไขอะไรยังไงหรือเปล่าด้วย
อ่ะ อืม ใช่หายไวๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่คุณกุ๊บกิ๊บบ้างนะคะล่าสุดถ้าใครเห็นภาพของเธอจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำอะไร
อืม
เรียกว่าแทบจะเอาพลาสติกคลุมทั้งตัวแล้วก็ว่าได้
ค่ะ
แต่ว่าเป็นมาตรการการป้องกันโควิด -19 เพราะว่าเธอจะไปเที่ยวกับครอบครัวนั่นเองค่ะ
อ๋อ ถ้านี่ไม่รู้เห็นก็อาจจะตกใจเหมือนกัน
ใช่ๆๆนะคะกลับมาสร้างความกังวลใจให้กับคนไทยและคนในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของโควิด -19 นะคะเป็นการระบาดระลอกใหม่ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็กระจายไปอยู่ทั่วประเทศซึ่งงานนี้ครอบครัวคนบันเทิงอย่างคุณกุ๊บกิ๊บเองก็อยู่ในกลุ่มที่วางแผนที่จะพักที่จะไปเที่ยวเอาไว้หมดแล้วด้วยแล้วก็ตัดสินใจทำตามแผนเดิมแต่ด้วยที่บ้านเนี่ยมีลูกเล็กถึง2คนการเดินทางไกลแบบนี้เพื่อความไม่ประมาทกาดไม่ตกอุปกรณ์ป้องกันต่างๆต้องจัดเต็มเพื่อความสบายใจค่ะ
โดยที่เจ้าตัวนะคะได้โพสต์ภาพชุดป้องกันที่ใช้ พร้อมกับข้อความบรรยายค่ะว่า Vacation Begin เป็นการไปเที่ยวคริสต์มาสปีใหม่ครั้งแรกที่ประสาทแดกสุดๆแต่ก็ไปต่อเพราะจองไปหมดแล้วภูเก็ตจ๋า Big Family มาแล้ว 10 วันยาวๆไปค่ะ เอ็นดูเด็กๆเที่ยวกันแบบปลอดภัยไปนอน 3 โรงแรมจะเที่ยว 3 เกาะรอชมเลย จริงๆเราก็รอชมคืออยากเห็นภาพสวยๆแหละเพราะว่าตัวเราเนี่ยคงไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ ใช่นะคะแต่ก็ย้ำอีกทีแหละว่าจะไปไหนก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย
แต่ก็ ใช่เห็นใจเหมือนกันคนที่จองทริปไปแล้วในช่วงนี้เนี่ย
เนอะ อืม
แล้วไม่รู้จะยังไงก็เห็นใจทั้งคนจองแล้วก็ทั้งโรงแรมเพราะว่าโดน cancel ก็เยอะบางคนก็
ค่ะ
cancel ไม่ได้แต่ทำยังไงดีบางคนก็ทิ้งตั๋วทิ้งอะไรไปเลยเนาะ
แต่สุดท้ายก็คือรักษาชีวิตไว้ก่อนนะคะจะได้มีเวลาเที่ยวอีกหลากหลายปี
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะมากันที่ R.Kelly บ้างค่ะล่าสุดเห็นว่าทางศาลมีการเลื่อนพิจารณาคดีนะคะในเรื่องของข่าวเช้าคดีต่างๆมันเยอะมากจริงๆแต่สาเหตุการเลื่อนเพราะอะไรติดตามกันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดอีกระลอกหนึ่งของไวรัสโควิด -19 นะคะก็ทำให้ทางผู้พิพากษาได้ตัดสินใจเลื่อนการพิจารณาคดีการมีภาพอนาจารเด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะเอาไว้ในครอบครองค่ะคดีมีเพศสัมพันธ์กับเด็กหญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและคดีอื่นๆของนักร้อง R&B อย่าง R.Kelly ในเมืองชิคาโกออกไปเป็นปี 2021 แทน ทางด้านของตัวนักร้องสุดฉาวัย 53 ปีนั้นได้ถูกคุมขังในเรือนจำมาตั้งแต่ถูกจับกุมตัวในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ
โดยในปีนี้นะคะศาลก็ได้เลื่อนการขึ้นศาลของ R.Kelly ในเดือนเมษายนและเดือนตุลาคมไปแล้วเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ส่วนการเลื่อนการพิจารณาคดีครั้งล่าสุดนี้ศาลได้เลื่อนการขึ้นศาลไปเป็นวันที่ 21 กันยายน ปี 2021 ค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเลื่อนการพิจารณาคดีไปนานถึง 9 เดือนเลยทีเดียว สาเหตุที่ทำให้คดีนี้ยืดเยื้อนะคะเนื่องจากว่าทาง R.Kelly นั้นไม่ยอมรับผิดในข้อหามีเพศสัมพันธ์กับเด็กหญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและได้บันทึกคลิปเอาไว้ด้วยค่ะส่งผลให้ทางอัยการและทนายความของทั้งโจทก์แล้วก็จำเลยนั้นต้องหาพยานและหลักฐานมาสู้คดีกันในชั้นศาลต่อไป นอกจากนี้นะคะ R.Kelly ก็ยังได้จ่ายเงินให้กับเด็กหญิงหลายคนเพื่อให้เด็กหญิงเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงคำให้การในชั้นศาลด้วยโดย R.Kelly ที่มีคดีล่วงละเมิดทางเพศติดตัวด้วยนะคะยังต้องไปขึ้นศาลในนครนิวยอร์กรัฐอิลลินอยส์และก็มินนิโซตาอีกด้วยค่ะ
โดยการขึ้นศาลในนครนิวยอร์กของ R.Kelly เองยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือจะมีการไต่สวนคดีในชั้นศาลในวันที่ 7 เมษายนปีหน้า แต่ R.Kelly เองก็ยังไม่เคยยอมรับเลยว่าตัวเองได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงแม้แต่คนเดียว ในส่วนของการขอปล่อยตัวออกจากเรือนจำของ R.Kelly นั้นโดยอ้างความไม่ปลอดภัยที่ตัวเขาถูกทำร้ายร่างกายและเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเรือนจำที่เมืองชิคาโกศาลได้ปฏิเสธคำร้องของ R.Kelly มาหลายครั้งแล้วค่ะ เอาจริงๆมันก็ไม่แฟร์นะถ้าในเมื่อคนอื่นเนี่ยก็ยังต้องติดคุกอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวเขาเองก็ต้องควรจะได้รับโทษเช่นเดียวกันถ้าสมมติเป็นคนที่ผิดจริงๆ
ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะเพราะว่าน่าจะเป็นการเลื่อนพิจารณาคดีที่ยาวที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยนะช่วงเนี้ย
ด้วยความไม่ยอมรับด้วยแหละมันก็เลยแบบเลื่อนไปเรื่อยๆด้วยเนอะ
อืม ใช่ ค่ะอ่ะข่าวต่อไปนะคะใครเป็นแฟนหนัง Star Wars กันบ้างล่าสุดมีข่าวดีนะคะกับใครที่ชื่นชอบตัวละครที่มีชื่อว่า Boba Fett ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้จะสร้างหนังภาคแยกเป็น spin-off ของตัวเองออกมาแล้วล่ะค่ะ Boba Fett นะคะซึ่งเป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นตัวหนึ่งในแฟรนไชส์หนังเรื่อง Star Wars ค่ะกำลังจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญจากหนังสงครามอวกาศสุดคลาสสิกเรื่องนี้นะคะที่จะมีการสร้างเป็นหนังภาค spin-off หรือว่าภาคแยกเป็นของตัวเอง โดยโปรดิวเซอร์อย่างจอห์น แฟฟโรนะคะก็ได้เผยค่ะว่าจะมีการสร้างซีรีส์การผจญภัยของ Boba Fett โดยจะใช้ชื่อซีรีส์นี้นะคะว่า The Book of Boba Fett โดย Boba Fett ค่ะเป็นนักล่าค่าหัวที่เป็นเพื่อนสนิทกับทางฮันโซโลก่อนที่เหตุการณ์เนี่ยจะพลิกผันนะคะทำให้ Boba Fett นั้นเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจมากที่สุดตัวหนึ่งของหนังเรื่อง Star Wars ค่ะ
ทางด้านของจอห์น แฟฟโรเองนะคะก็ได้เผยกับทางรายการ Good Morning America ว่าซีรีส์การผจญภัยแบบเดี่ยวๆของ Boba Fett ในภาคแยกนั้นจะมีการสตรีมมิ่งให้กับแฟนๆได้รับชมกันในเดือนธันวาคมปี 2021 ค่ะซึ่งเนื้อหาของซีรีส์จะแยกมาจากซีรีส์เรื่อง The Mandalorian นะคะในซีซั่นที่ 3 ด้วยค่ะ
ถูกใจแฟนหนัง Star Wars แน่นอน
ใช่แล้วนะคะส่วนช่วงหน้าดราม่าที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็สงสัยเหมือนกันน้องนางเอกใหม่อดถ่ายปฏิทินเพราะว่ารุ่นพี่แต่ว่าเป็นใครใครติดโผต้องรอติดตามกันค่ะ อะยังไงเรื่องของการถ่ายปฏิทินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามีน้องนางเอกหน้าใหม่เนี่ยเหมือนว่าจะหลุดโผการถ่ายไป
อืม
เพราะมีรุ่นพี่คนหนึ่งบอกว่าถ้าฉันกลับมารับละครเนี่ย จะต้องให้ถ่ายปฏิทินด้วย
อา
แต่ว่ามีใครติดโผไปติดตามกันค่ะ ข่าวเมาส์สนั่นน่าจับตามองวันนี้ค่ะสื่อดังปล่อยข่าวลือคำใบ้น้องนางเอกมาใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาหมาดๆพร้อมพ่วงท้ายตำแหน่งลูกรักอดถ่ายปฏิทินของช่องที่จะมารวมเอาแต่พระเอกนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องมารวมกัน โดยแมงเมาส์นะคะที่ประจำการอยู่ที่ตึกนี่เขาใช้คำว่าอยู่ที่ตึกเลยนะ
อืม
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องนางเอกผู้ที่มาใหม่ก็มีชื่อติดโผจะได้ถ่ายปฏิทินของช่องอยู่แล้วล่ะแต่จะคู่กับใครก็ต้องรอสักครู่หนึ่งแต่จู่ๆนางเอกรุ่นพี่ของช่องก็เข้ามาคุยกับทางผู้ใหญ่บอกว่าถ้าหนูกลับมารับงานละครจะต้องให้หนูได้ถ่ายปฏิทินค่ะ
เมื่อเจอยื่นข้อเสนอแบบนี้นะคะ จะตัดเด็กเก่าคนอื่นออกมาให้ถ่าย แล้วคนใหม่มาเสียบแทนที่เนี่ยก็คงจะไม่ดีไม่งามค่ะ เดี๋ยวเด็กคนอื่นนั้นจะงอนเอา งานนี้ผู้ใหญ่ก็เลยต้องยอมให้น้องนางเอกมาใหม่เนี่ยไม่ได้ถ่ายปฏิทินของปีนี้ไปก่อน แต่ว่าจะป้อนงานละครปังๆให้อีกหลายเรื่อง ก็เป็นการปลอบใจนะคะ งานนี้เราทำหน้าที่สายสืบฝั่งที่น่าสงสัยเนี่ยไม่พ้นวิกพระราม4ค่ะ เพราะว่ามีข่าวลือมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ พระนางช่อง3หลุดโผถ่ายปฏิทิน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนที่ถูกเดาก็คือฝ่ายหญิงมากกี้ราศีนะคะ ที่เมาว่าน้องนางเอกที่มาเสียบแทนคือโบเมลดา ที่เพิ่งเซ็นสัญญากับช่อง3มาหมาดๆแถมได้ละครสุดปังประกบคู่กับณเดชน์คุกิมิยะทันทีด้วย แต่ว่าข่าวลือนี้ไม่ต้องเมาส์นานค่ะ เพราะว่าโบเมลดาเนี่ยออกมาเคลียร์ว่ายังไม่ได้รับแจ้งข่าวจากผู้ใหญ่ว่าจะให้ถ่ายปฏิทินเลย
ใช่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้บอกมา
แสดงว่าปฏิทินปีนี้อาจจะยังไม่มีโบ
หนูว่าก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ อืมเพราะหนูเพิ่งเข้าไปด้วยใช
ซึ่ง่ข่าวอะค่ะมันออกมาก่อนแล้วว่าเราเข้ามาเสียบทำให้มากกี้ปึกไปเลย 4 จุด
ค่ะ เก่งคิดเองเก่งมาก <laughs> ยังยังยัง
ผ่านมา 5 เดือนนะคะปฏิทินปี 2021 ของวิกพระราม 4 ออกสู่สายตาประชาชนส่องดูแล้วในปฏิทินเนี่ยก็ไม่มีโบเมลดาจริงๆด้วยล่ะค่ะแต่กลับมีภาพของสาวที่มีข่าวว่าหลุดโผอย่างมากกี้ราศีมาแทนซึ่งช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามากกี้เองเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับทางต้นสังกัดของเธอบอกว่าเธอกำลังจะกลับมารับงานละครอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าซึ่งเป็นการ comeback งานแสดงในรอบ 2 ปีและจะมีการ fitting เร็วๆนี้ซึ่งทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาจากข่าวลือและคำสัมภาษณ์ที่ผ่านมาเท่านั้นความจริงครั้งนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องรอฟังจากปากของมากกี้ราศีที่จะมีคิวออกงานอีเวนต์ในคืนวันนี้ค่ะ
Retail เองเนี่ยก็ไปที่เดียวแล้วก็จบกันทุกอย่าง ทำบ้านทำอะไรกันด้วยก็เวลาไปทีก็สมมติเข้าบ้านหลังนี้
เดี๋ยวรอถามเจ้าตัวไปเลยก็แล้วกันนะคะว่าเกิดเหตุอะไรยังไงขึ้น
ใช่ว่าเจ้าตัวจะเป็นคนที่เรากำลังสงสัยกันอยู่หรือเปล่าเนาะแต่จริงๆแล้วว่า คือมากกี้เขาก็ถ่ายปฏิทินมาทุกปีเว้นปีที่เขาท้องอย่างเดียว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้แต่ว่าทางด้านคุณโบเองถ้าสมมติว่าจะไม่ได้ถ่ายปฏิทินแต่จะได้ละครปลอบใจ 3-4 เรื่องเนี่ยก็คุ้มนะ
ก็เอาเหมือนกันนะ ดีเหมือนกันเราติดตาม
นะคะเดี๋ยวรอติดตาม
ถูกต้องค่ะมากันที่อีกหนึ่งสาวกันบ้างคนนี้คือยืนหนึ่งมากๆ
ค่ะ
แต่ว่ายืนหนึ่งในเรื่องของการที่ชาวโซเชียลเนี่ยจับตาเรื่องความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าเธอ
จริง
มีคนเมาส์ถึงขั้นว่าหน้าเปลี่ยนทุกไตรมาสอะไปเมาส์ไป้แซะเธอกันแบบนี้อะคุณไอซ์จะว่ายังไงค่ะ
โอ ค่ะ
พัฒนาการความสวยของไอซ์ปรีชญานะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงอยู่บ่อยๆ หลายเสียงก็ชื่นชมค่ะว่าเธอสวยขึ้น แต่ว่าก็มีบางเสียงของเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดนะคะที่ชอบไปบูลลี่เธอ แต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่าก็มีหลายครั้งที่มีคนเข้ามาวิจารณ์ แต่ไม่ได้ตอบโต้อะไรค่ะ ส่วนใหญ่จะรับฟัง แล้วก็ตั้งรับ เพราะว่าจะไม่ตัดสินคนที่เห็นต่างจากตัวเอง แต่แค่เรารู้ตัวว่ากำลังทำอะไรก็พอแล้ว ตอนนี้ยังไม่มี plan ไปทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ แต่ถ้าทำเนี่ยก็จะบอกอีกเหมือนกัน
คือไอเลือกที่จะอยู่เฉยๆมากกว่าค่ะ คือไอคิดว่าการตอบกันไปตอบกันมาก็มันไม่น่าจะจบลงด้วยแบบดีอะค่ะไอเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าเรื่องการทำศัลยกรรมมันเป็นเรื่องปกติ
ไปใจ
แล้วก็มันก็ไม่ได้มี อะไรผิดที่ว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำค่ะ ความมั่นใจไม่ได้น้อยลงค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรหรือเราไม่ทำอะไรค่ะ
อย่างคอมเมนต์แบบเนี้ยเราเลือกเราเปิดอ่านอยู่ใช่ไหมครับ
ก็อ่านบ้างบางรูปก็ไม่ได้อ่านค่ะ แล้วแต่
บางคนก็แบบว่านอยแบบว่าเลือกที่จะปิดไปเราไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม
ไม่เคยปิด IG คอมเมนต์ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
เออแคปเก็บไว้ฟ้องบ้างไหมไอ
แคปไว้ฟ้องเหรอคะ
แบบถ้าบางไหนคำพูดมันเกินเลยอะไร
ไม่เคยแคปไว้เลยค่ะพี่ ไม่เคยแคปเลยค่ะ
เราอยากให้เป็นตัวอย่างไหมว่าแบบเพราะว่าเราอย่างนี้ก็แบบฟ้องให้มันเป็นตัวอย่างหน่อยว่าการมาบูลลี่อะไรเงี้ย
คือไอไม่ตัดสินคน จากการที่เขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกับเราค่ะ คือเขาอาจจะมองหรือเสพข่าวมาในแง่มุมหนึ่ง ส่วนเราก็รู้ว่าเราเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอก็ไม่ตัดสินว่าเขาเจอเรื่องอะไรมาบ้างในชีวิต แล้วเขาถึงคอมเมนต์เราแบบนั้น หรือเขาไปเสพข่าวเรื่องไหนมา เขาไปรับรู้เรื่องไหนมา แล้วเขาเข้าใจไปอย่างนั้น แล้วเขาตีความไปอย่างนั้น แล้วก็ทำให้เขาคอมเมนต์อย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอก็คิดว่าไอไม่อยากตัดสินใครแบบนั้น เพราะไอไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใครอยู่แล้ว แม้แต่กระทั่งตัวเองคนอื่นค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วว่าถ้าหน้าเปลี่ยนทุกไตรมาสแล้วสวยแล้วเราพอใจเปลี่ยนเถอะมันก็คือแล้วแต่เราเลยเงินเราเหมือนกันที่เอาไปแบบว่า
อืม อืม
ศัลยกรรมแล้วก็เป็นมีดหม่อที่ลงบนหน้าเราถ้าเรา happy เราทำแล้วเรามีความสุขอะทำไปเถอะ
ใช อืม ใช่แล้วนะคะอย่าให้หน้าเขามาหนักที่หัวเรานะคะเออนะคะอ่ะมากันที่คุณบี้ธรรศภาคย์บ้างค่ะล่าสุดเห็นว่ามี
อืม เอ้ย
plan เตรียมจะบินกลับไปจีนไปลุยงานอีกครั้งแล้วค่ะ แม้สถานการณ์โควิดในไทยจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณพ่อลูกสองอย่างคุณบี้ธรรศภาคย์เองก็ยังยืนยันที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนค่ะโดยเจ้าตัวเปิดใจนะคะบอกว่ามีแอบหวั่นใจกับเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับโควิด -19 อยู่เหมือนกันแต่ว่าตั้งใจจะพาครอบครัวไปเที่ยวอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ยกเลิกสำหรับทริปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเน้นใช้เวลากับครอบครัวส่วน plan ที่จะเดินทางไปทำงานที่จีนเดือนมกราคมนี้เนี่ยก็คือต้องเลื่อนออกไปก่อนแล้วค่ะ
前双边合作的备忘录。คนไทยที่มีความสามารถและศักยภาพทางด้านการเต้น
ตอนนี้เริ่มเป็นกุมภาละ
อ๋อก็คือยังไปได้อยู่ใช่ไหมคะ
นะ อาจ จะต้องไปปลายมกราอย่างนี้ครับเพราะว่ามันต้องกักตัว 14 วันครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ follow ข่าวเท่าไหร่ แต่เท่าที่ทราบมาบริษัทก็บอกว่า ถ้าจะไปทำงานกลางเดือนกุมภาพี่ก็ต้องบินไปตั้งแต่ปลายมกราแล้วก็ต้องกักตัวครับ ไม่ให้ออกจากห้องไปได้ตั้งนานแล้ว จริงๆไปจริงๆพี่ต้องไปตั้งแต่กันยาแล้วครับ แต่ว่ามันมีละครที่ไทยที่พี่รับไว้ แล้วพี่ก็ต้องถ่ายให้เสร็จครับ หลายเรื่องเหมือนกันนะ ผมบอกไม่ได้ว่าผมจะไปได้นานแค่ไหน เพราะว่าจริงๆ แต่ก่อนถ้ายังไม่มีโควิดพี่ก็แวบกลับมาหาลูกได้แบบวันสองวันเนาะ แต่ตอนนี้ถ้าผมกลับมา 14 วันไปนู่น 14 วันอีกเขาน่าจะเปลี่ยนตัวนักแสดงเลยครับ <laughs> สิ่งที่น่าห่วงก็คือที่บ้านแล้วก็ลูกๆครับ
แต่เขายังไม่ได้เบรกงานเราใช่ไหมครับที่นี่
ที่จีน
ไม่ครับ
ค้างไว้กี่งานครับพี่บี้ที่จีน
3ครับ
ก็ไปเที่ยวทั้งทีเนอะใช้เวลากับครอบครัวไปก่อนละกัน
ใช่เนาะแต่ก็เข้าใจเลยว่ารับงานไว้แล้วอะมันก็คงจะต้องไปแหละแต่ถ้าไปรอบนี้ก็คงต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวด้วย
นะคะ อืม ใช่แล้ว
อะ มากันที่อีกหนึ่งสาวกันบ้างนะคะต้องบอกว่าเป็นการตอกย้ำ ความสัมพันธ์แล้วแหละหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่ามีนักร้องดังอย่าขาดสามี
อืม
คนก็เพ่งเล็งไปว่าเป็นคุณทาทายังกับพี่หมอ
ใช่แต่ตอนนั้นน่ะเราตัดเขาไปแล้วด้วยนะเพราะเหมือนว่า
ใช่
ชัดเจนว่าคงไม่ใช่เพราะยังลงรูปคู่กันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องแต่ว่าล่าสุดนะคะออกมายืนยันแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วอย่าขาดกันไปตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะค่ะ ภาพที่เห็นนี้นะคะก็กลายเป็นภาพความทรงจำที่ดีของนักร้องซูเปอร์สตาร์ทาทายังกับพี่หมออดีตคนรักค่ะที่สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่สถานะคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องเรลูกชายวัย4ขวบเท่านั้นนะคะถือว่าเป็นการตอบคำถามสังคมที่ตั้งข้อสงสัยกันกับประเด็นนักร้องดังอย่าขาดสามีได้แบบชัดเจนเลยทีเดียวเมื่อคุณทาทานะคะออกมาเล่าถึงความสัมพันธ์ล่าสุดกับอดีตสามีว่าจริงๆนั้นได้แยกทางกันตั้งแต่ต้นปี 2020 แล้วแต่ว่าพี่หมอก็ยังคงช่วยเลี้ยงลูกเหมือนเดิม ถ้าให้ลงรายละเอียดเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าคนเราจะเลิกการแต่งงานกันมีลูกด้วยกันแล้ว มันคงไม่ใช่เรื่องเดียวหรือว่า2เรื่องที่มันทำให้เราเลิกกัน มันต้องมีเยอะ
แต่สำหรับตัวทาแล้วทาว่าชีวิตมันสั้นเราควรจะต้องมีความสุขกับมันแล้วเราควรจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างมีความสุขเราสองคนจบกันด้วยดีก็นั่งคุยกันด้วยดีเราต่างคนต่างเป็นพ่อและแม่ที่ดีของเรเราหยุดโฟกัสที่เรื่องของเราแล้วเรามาโฟกัสที่เรื่องของลูกดีกว่าคือทำหน้าที่พ่อแม่ไม่บกพร่องแต่ในฐานะสามีภรรยาเราอยู่ในสเปซของตัวเอง แบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการจบเส้นทางความรักที่ทำเอาแฟนคลับช็อกไม่น้อยเลยค่ะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนและที่สำคัญที่สุดก็คือน้องเรค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะก่อนจากกันไปนะคะเรามีช่องทางใหม่ให้ติดตามข่าวกันด้วยนะคะสำหรับคลิปดาราสุดฮอตและก็ Exclusive ด้วย เรียกได้ว่าเป็นแบบสดลึกแล้วก็จัดเต็มเลยนะคะส่งตรงถึงมือถือคุณผู้ชมเลยค่ะ ผ่านทาง SMS ก่อนใครรับรองว่าไม่ตกข่าวแน่นอน สมัครได้นะคะทาง SMS พิมพ์ E ส่งมาที่ 4238703 ค่ะ หรือว่าสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ทดลองใช้ฟรี 5 วันค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอบคุณฉากสวยๆ ที่มาในธีมคริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จากทางศูนย์การค้า
ค่ะ
MBK ด้วยค่ะ วันนี้ข่าวของเราหมดลงแล้ว
ใช่แล้ว
แต่ว่ายังสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจได้นะคะ จาก QR Code ของเราเป็น Line แอดสแกนกันเข้ามาเพิ่มเพื่อนกันนะคะ
ใช่
รวมไปถึง
ค่ะ
Facebook Fan Page True Insight HD YouTube ด้วย True Visions Official ค่ะ
พูดคุยได้ที่อีเมลนะคะ แล้วก็ชมสดๆได้ที่ True ID ด้วยค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ